สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DOTA SUKI นะครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำฮีโร่ตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่ 2 ของซีรีส์นี้นะครับก็คือฮีโร่ที่เรียกว่า ANTI-MAGE นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ subscribe หรือว่าช่องไม่ได้กดติดตามช่อง DOTA SUKI นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเรามาดูกันเลยครับว่า ANTI-MAGE สามารถทำอะไรได้บ้าง ANTI-MAGE นะครับเป็นฮีโร่ที่ถือว่าเป็น carry นะครับก็เป็น carry มานานแล้วเป็น carry มาตั้งแต่ patch ไหน patch ไรแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นฮีโร่ที่เลือกมาเป็น carry เท่านั้นนะครับส่วนใหญ่ถึงจะเลือกมาเป็นเลนกลาง หรือว่าจะเลือกมาเป็นเลนล่างเลนบน ส่วนใหญ่จะไปเลนไหนก็ตามสุดท้ายตัว Anti-Mage ก็จะในออกมาในแนว carry อยู่ดีนะครับเนื่องจากว่าฮีโร่ตัวนี้เป็นฮีโร่ AGI นะฮะก็มีฮีโร่ที่มี mobility สูงนะครับเนื่องจากว่าสามารถ blink ไป blink มาได้นะครับสามารถทำให้เขาฟาร์มเร็วได้กว่าฮีโร่ตัวอื่นนะครับอาจจะมีเคยเห็นบ้างว่าเดนดี้เลือกมาเป็น support อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นแค่พับเกมนะครับก็ไม่สกิลแรกของ ANTI-MAGE นะครับหรือว่าที่เรียกว่า Mana Break เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสกิลเฉพาะตัวเลยนะครับที่ทำให้ ANTI-MAGE เนี่ยสามารถเลือกมาเป็น carry ได้ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเคาน์เตอร์พวก Int Hero นะครับฮีโร่ที่มี mana เยอะนะครับเนื่องจากว่าเป็นสกิลที่จะ burn mana ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับก็จะสังเกตได้ว่าสเวนตัวนี้ตอนแรก mana เต็มกับเลือดเต็มนะครับก็จะถูก burn mana ไป แล้วก็ตัวที่ทำให้ damage ของไอตัว Mana Break เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็คือตัว mana เยอะที่สุดนะครับ max mana ของตัวฮีโร่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆเป็น patch ใหม่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็น patch เก่านี่จะ burn คงที่ แต่ว่าถ้าเป็น patch ใหม่นี่นะครับจะทำให้ ANTI-MAGE เนี่ยสามารถ burn mana ได้เยอะขึ้น ถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามมี mana pool ที่เยอะนะครับ มีตัว max mana เนี่ยเยอะ ก็จะสามารถ burn mana ได้เยอะขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นสกิลที่ทำให้ ANTI-MAGE เนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวนะครับ แล้วก็ทำให้ ANTI-MAGE เนี่ยชอบออก Manta Style เนื่องจากว่า มันก็จะ burn mana เยอะกว่าปกตินั่นเองนะครับ เนื่องจาก Illusion ก็จะ burn mana ด้วยนั่นเองนะครับทำให้ ANTI-MAGE เนี่ยสามารถเข้าไปปุ๊บกด Manta Style แล้ว burn mana ของฝั่งฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองครับสกิลที่ 2 ของ ANTI-MAGE นะครับก็คือสกิล Blink นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นสกิลลักษณะเฉพาะตัวของ ANTI-MAGE นะครับโดยสกิล Blink เนี่ยก็คือสกิลที่สามารถทำให้ ANTI-MAGE เคลื่อนที่ไปในระยะทางที่ตัวเอง ในตัวที่ตัวเองหันหน้าอยู่นั่นเองนะครับสกิล Blink นี่ก็คือขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับยิ่งเลเวลเยอะก็สามารถจะ Blink ได้ไกลขึ้นนะครับแล้วก็ตัว cooldown ก็จะ blink ได้เร็วขึ้นด้วยนั่นเองนะครับก็จริงๆแล้วเทคนิคง่ายๆนะครับในการ blink ก็คือ blink พยายาม blink ไปทางที่ตัวเองหันหน้าอยู่นะครับเพราะว่าถ้า blink ไปในทางที่ตัวเองไม่ได้หันหน้าอยู่เนี่ยจะช้ากว่านิดนึงเนื่องจากว่า ANTI-MAGE ต้องหันหน้าก่อนแล้วค่อย blink ไปทางนั้นนะครับก็เวลาโดน gank หรืออะไรก็ วิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือ blink ไปในทางที่ตัวเองหันหน้าอยู่นะครับก็ถือว่าเป็น ลักษณะที่ pro player เขาทำกันนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจดจำไว้ไว้ในใช้ในตัวเวลาเราเล่นเองนะครับ สกิลที่ 3 ของ Anti-Mage นะครับหรือว่าตัวที่เรียกว่า Counter Spell เนี่ยนะครับ Counter Spell เป็นสกิลที่ทำให้ Anti-Mage เนี่ยมีความถึกทนต่อ ตัวสกิลเวทของฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าไม่ชอบ magic นะฮะก็ไม่ชอบเวทมนต์นะครับก็ทำให้ตัวเองเนี่ยถึกกว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนิดนึงแถมยังเป็นสกิล active ด้วยนะครับเป็นสกิล active นั่นหมายถึงว่าสามารถกดได้ โดยที่ว่าไม่มีแอนิเมชันนะครับเราสังเกตได้ว่า Anti-Mage สามารถเดินปุ๊บแล้วกดได้เลยนะพอกดปุ๊บไม่มีแอนิเมชันก็สามารถเป็นสกิลที่ทำให้ใช้ได้รวดเร็วนะครับ ไว้สำหรับว่า reaction time ของคนที่กดได้เร็วๆก็สามารถ counter spell ของฝั่งตรงข้ามได้ การ counter spell นะครับก็คือการที่ เวลาฝั่งตรงข้ามใช้สกิลใส่เรานะครับก็สามารถ counter spell ตัวสกิลตัวนั้นกลับไปได้นะครับโดยสกิลที่จะ counter ได้นะครับก็จะเป็นสกิลที่ต้องใช้กดลงตัวเท่านั้นนะครับอย่างเช่นสกิล Doom หรือว่าสกิล Storm Spirit นะฮะสกิล Vortex ของ Storm Spirit หรือว่าสกิล Bane นะครับเดี๋ยวผมใช้เป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน สมมติว่านะครับเราเห็นเบนจะใช้สกิล ulti ใส่ตัว Anti-Mage นะครับ Anti-Mage ก็สามารถกดสกิลนี้ตอบสนองได้ครับก็จะสังเกตได้ว่า Anti-Mage เนี่ยจะไม่โดนสกิลของเบนนั่นเองนะครับหรือว่าเอาอันที่มองง่ายๆนะครับก็เป็นสกิล Doom แล้วกัน ก็สังเกตว่า Anti-Mage จะไม่โดนนะครับก็ยิ่งกว่า Linken นะครับเพราะว่า Linken ก็ทำให้เราไม่โดนสกิลอย่างเดียวแต่ว่าตัวนี้คือสะท้อนสกิลไปที่ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับก็ถือว่าเป็นเคาน์เตอร์ของ Anti-Mage นะครับทำให้ต้นเกมสามารถเอามาใช้ได้เวลาโดน gank หรือว่าตอนท้ายเกมก็สามารถกดได้หรือเพื่อจะไม่โดนไอเทมหรือไม่โดน Doom อะไรอย่างนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับยังสามารถใช้ได้กับตัวไอเทมด้วยนะครับอย่างเช่น Anti-Mage ก็ไม่อาจโดน silence ได้ครับหรือว่าเป็นพวก Hex เป็นพวก silence นะครับก็เดี๋ยวใช้ให้ดูแล้วกัน นี่นะครับ Storm มี Orchid นะฮะ Storm มี Orchid ปุ๊บ ถ้า Anti-Mage กดสกิลนี้ปุ๊บก็สามารถที่จะสะท้อน Orchid กลับไปที่ตัว Storm ได้เลย นอกจากนั้นนะครับยังสะท้อนได้หลายสกิลด้วยนะครับไม่ได้สะท้อนได้สกิลเดียว นี่ฮะเราสามารถสะท้อนได้ทั้ง Electric Vortex ของตัว Storm แล้วก็สามารถ stun ของตัว Sven ได้นะครับก็จะสังเกตได้ว่าจริงๆแล้วสกิลนี้ก็มีประโยชน์พอสมควรเวลาในท้ายเกมนะครับแล้วก็มี cooldown ที่สั้นไม่ได้ยาวมากเหมือนสกิลอื่นๆของฮีโร่ตัวอื่นๆเลยนะครับสกิล ulti ของ Anti-Mage นะครับหรือว่าสกิลของ Mana Void เนี่ยเป็นสกิลที่ เข้ากับสกิลหนึ่งของตัว Anti-Mage เองนะครับก็ถือว่าเป็นสกิลที่ทำ damage ตาม mana ของฮีโร่ที่หายไปนะครับก็สมมติว่า Anti-Mage สามารถ burn mana ฝั่งตรงข้ามได้ใช่ไหมเราจะเห็นว่า mana ของ Storm นี่จะน้อยลงครับ ก็เราจะทำ damage ตาม mana ที่หายไปนั่นเองครับก็จะสังเกตได้ว่าสกิลที่ทำเนี่ยเป็นสกิลที่ทำในวงกว้างด้วยนะครับอย่างเช่นฮีโร่ตัวเบนนี้นะครับถ้า mana เต็ม Anti-Mage เนี่ยจะไม่ทำ damage ใส่ฮีโร่ตัวนั้นเลย ก็ถือว่าเป็นลักษณะเด่นของสกิลนี้แล้วกัน แล้วก็เป็นข้อแปลกอันหนึ่งที่ว่าแตกต่างจากข้ออื่นไปด้วยแล้วกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นสกิลที่ทำมี stun ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังเดินหนีไปหรือว่ากำลังเดิน TP ไปก็สามารถที่จะหยุด stun ฝั่งตรงข้ามหยุด TP ฝั่งตรงข้ามได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้ทะลุ BKB ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกสกิลหนึ่งที่ไม่สามารถทะลุ BKB ได้เนื่องจากว่าสกิลทำ damage เป็นวงกว้างนั่นเองนะครับ ส่วน Scepter หรือว่าคทาฟ้าของ Anti-Mage นะครับก็คือเพิ่มสกิลใหม่ขึ้นมานะครับมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยครับเป็นการสร้าง Illusion ขึ้นมา 1 ตัวนะครับไปในเพื่อไปตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับก็เป็นการสร้าง Illusion ขึ้นมาเพื่อไปตีฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่ เรากดคลิกไปนะครับหรือว่าไม่จำเป็นที่ต้องคลิกไปฮีโร่ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับสามารถ blink illusion ไปที่จุดๆนั้นที่เราต้องการได้เลยครับก็ blink ไปปุ๊บแต่ว่าฮีโร่illusion ตัวนี้นะครับ เราไม่สามารถควบคุมมันได้นะครับเป็นร่างปลอมที่ blink ไปเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการหลอกฝั่งตรงข้ามแล้วกันเวลาเราจะเข้าหรือเราไม่เข้านะครับก็ถือว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างสำหรับ Scepter ของตัวนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่แปลกไปก็คือ Anti-Mage เนี่ยสามารถกด Counter spell แล้วก็ Counter spell จะเพิ่มขึ้นมาให้ในทุกตัวของ Illusion ของ Anti-Mage ทุกตัวเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งแปลกๆของ Scepter ของ Anti-Mage แล้วกันนะครับ ตัว Aghanim Shard ของ Anti-Mage เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในเป็นไอเทมที่ใช้สามารถ Counter Bloodseeker ได้นะครับเนื่องจากว่าเป็นไอเทมที่เพิ่ม ตัว range ของตัว Blink นะครับทำให้สามารถ Blink ได้ไกลขึ้น แล้วก็ลด cooldown ของตัว Blink ทำให้ Blink ได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับโดยลด cooldown ของตัว Blink 2 วินะครับแล้วก็เพิ่มตัวระยะในการ Blink 300 unit นะครับก็ถือว่าเป็น range ที่พอสมควรนะครับเป็นระยะทางที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าปกติ Anti-Mage เนี่ยถ้าโดน Bloodseeker Rupture นี่นะครับก็เวลา Blink จะโดน damage ถ้าเรา Blink ในระยะของ Bloodseeker ที่จะโดน damage นะครับแต่ว่าถ้าเรามี Aghanim Shard เนี่ยนะครับเราอาจจะ ไม่โดน damage ได้นะครับเนื่องจากว่าระยะ Blink เนี่ยไกลเกินกว่าตัว Rupture จะทำ damage ได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจจุดนี้เดี๋ยว ผมเคยทำวิดีโอขึ้นมาหนึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้ไปดูกันแล้วกันว่าเดี๋ยวผม แปะไว้บนมุมขวาของตัววิดีโอนี้ใครที่ยังไม่เคยดูนะครับก็รบกวนไปดูแล้วก็ดูว่าทำไมถึง Queen of Pain ก็สามารถ blink หลบได้นะครับแล้วก็ตัว Anti-Mage เนี่ยก็สามารถ blink หลบตัวการทำ damage ของ Bloodseeker ได้นั่นเองนะครับ ส่วนตัว Talent Tree ของ Anti-Mage เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็น Carry นะครับก็ในเลเวล10 ก็จะมีความโจมตี 15 หน่วยนะครับบางอันก็จะเป็นค่า Strength 9 หน่วยก็แล้วแต่เกมนะครับถ้าเกมที่เราชนะเราก็สามารถอัพ damage ได้เกมที่แพ้ก็อัพ Strength ก็ดีเพราะว่าเป็นฮีโร่ที่เลือดน้อยเหมือนกันตอนแรกนะครับส่วนเลเวล15 ก็การป้องกัน 8 หน่วยนะครับแล้วก็ เผาผลาญ mana มากสุดเนี่ยเพิ่มเป็น0เพิ่มอีก 0.6% นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เกมเหมือนกันแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนถนัดนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์ส่วนเลเวล20 นะครับก็ตามสถานการณ์เหมือนกันแต่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นการอัพ Mana Void ดูความสูญเสียมากกว่า เพื่อให้ไอตัว Mana Void เนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นนะฮะเนื่องจากว่าการเข้าไปปุ๊บแล้วก็ burst ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามถือว่าเป็นหนึ่งในเทคนิคของ Anti-Mage เลยนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับเลเวล25 นะครับก็ลด Mana Void 50 วิแล้วก็ Counter Spell เนี่ยเพิ่มการต้านทานเวทมนต์ 20%นะครับส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็จะเป็น Mana Void 50 วินาทีนะครับเนื่องจากว่าตัว Mana Void เนี่ยก็มี cooldown พอสมควรนะครับก็ถ้าลดตัว 50 วิไปได้นะครับก็ถือว่าทำให้ Anti-Mage เนี่ยสามารถเข้าไปบวกค่าฮีโร่ฝั่งตรงข้าม 1 ตัวปุ๊บ ออกมาแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปใหม่เพื่อที่จะใช้ Mana Void อีกหนึ่งรอบนะครับก็ถือว่าเป็น talent ที่ว่าปกติคนจะอัพเลเวล25เนี่ยจะอัพที่ลด cooldown มากกว่านะครับส่วนอื่นๆนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยตาม patch นะก็ต้องไปลองดูกันแล้วกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามเกมนะครับเราก็จะสังเกตได้ว่าตัว talent เนี่ยเป็น talent ของ carry นะฮะไม่ใช่ talent ของ support เพราะฉะนั้น anti-mage เนี่ยก็จะไม่เห็นในการเล่นของตัว role support เลย เนื่องจากว่ามันเป็นฮีโร่ที่ carry จริงๆนะฮะเป็นเรือตัวฮีโร่ที่เลือดน้อยไม่มี stun นะครับแล้วก็burn mana blink ไป blink มาได้อย่างเดียวนะครับก็ต้องลองดูกันครับสำหรับที่คนยังไม่เคยเล่นนะครับ วันนี้ก็ขอลาแค่นี้นะครับสำหรับตัว Hero Anti-Mage นี้ ก็มีวิดีโอ Abandon แล้วนะครับ ก็ไปลองดูแล้วกันผมจะลองทำออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ติดตามช่อง Dota SUKI นะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Dota SUKI ด้วย แล้วเดี๋ยวเราจะทำวิดีโอดีๆออกมาเรื่อยๆ เนื่องจากเรามีวิดีโอ pro player มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ขอลาไปก่อนเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ